ครับอเฉลิมพลนะครับบวกกุหลาบขาวนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงานอเฉลิมพล จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป
การเดินทางดีมากๆ
สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับหมุนจะตั้งเลยนะครับ
หมุนเจตอง
หล่นกันเบิ่งกัน
อเฉลิมพลนะครับ หรือว่ากุหลาบขาวนะครับ
งาม
สวยงามมากๆนะครับ
การสปีดโต ถือว่าเยี่ยม
ล่างไปลูกล่างไป ไปลูกล่างไป
หนึ่งในอึงไทย นมโต ล่าง กำลังไม่ออกจากหางแบบด่วนๆนะครับ เริ่มเบียด
เบียดแล้วนะครับพี่น้องครับ
หาหมองอยู่หมองนอน
สวยงามมากๆนะครับ การเดินทางของอเฉลิมพลบวก
ทิศทางดี
การวางหางเริ่ม
กุหลาบขาวนะครับ วางหางแล้วนะครับอเฉลิมพลนะครับ
กับระบบการเผานี่ยังเผาหนาเด้อ เผาหนา กับเจ้าของรถ หกกอน
นี่ครับพี่น้องครับ
มันกลับมาอีกแล้ว
การวางหาง
กุหลาบขาว มาอยู่ในนามอเฉลิมพล
กุหลาบขาวที่นี่เลย
ไอ้แฟรงค์
วางได้ดี
เออ
คนใหม่
มากๆ
ดูดนม
แปดมาเลย
เอออเฉลิมขาวดูดนมแปดบ้านเลยนะครับ
ครับสำหรับมือนี้นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับทาง กับผู้เป็นพ่อนะครับ
กุหลาบขาวนะครับ บวกอเฉลิมพลนะครับมื้อนี้
พอท่านสจ
ครับสวยงามมากๆนะครับ การเดินทางมื้อนี้นะครับ ครับ ครับอเฉลิมพลบวกกุหลาบขาวนะครับมื้อนี้โอ้สุดยอดมากๆนะครับ
เบา
การเดินทางนะครับ
พอเฉลิมพล บวชดีด้วย
อืม
บวชก็บวชบวชเจเน่า ฮะบวช
ครับสวยงามมากๆนะครับทีมงานนะครับกุหลาบขาวนะครับมื้อนี้นะครับ
เบาดีลบดี บวชเจเน่าก็ล้มดีโลกนะ ไว้เกิดขึ้นอีกก็คอยหลวงบ้าง
ครับทีมงานนะครับกุหลาบขาวนะครับมื้อนี้ครับ สวยงามมากๆนะครับจังหวะแรกของการเดินทางนะครับ
ทิศทางงาม
อ่าลูกกุญแจรถอีซูซุนะครับ
มันกลับมาอีกแล้วครับไอ้แฟรงค์
รถอีซูซุ
มันจบแล้วครับท่าน
ขอแสดงความติดต่อรับด้วย
สุดยอดนะครับ
เราครับไปหน่อยเด้อ
บอกแล้วว่า
ดูดนม
ถ้ามันไม่ขึ้นเราสุด
ดูดนมแปดบ้านเลยนะไป
ถ้าขึ้นอยู่ร่องซ่าเนี่ยได้ไรถ้าลำดาบจอดฟอกสิบหาย
ดูดนม ดูดนมแปดบ้านเลยนะไป
ดูน้ำแปรบ้านเลย
สุดยอ
กุหลาบขาว
ด เออ
หัวก็เฉลิมพล
เรื่องฝากเขาที่จะเรื่องเรื่อง
บายมาก
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยพันไปเบามากๆเลยนะครับ หางของอเฉลิมพลบวกกุหลาบขาวนะครับเนี่ย เบามากๆนะครับ
ส่วนตัวนี้เลขดำ
เบามากๆนะครับ
สามสิบก็ผ่านแล้ว แน่นอนของเพิ่น
เบามากๆนะครับ หางของอเฉลิมพลบวกกุหลาบขาวนะครับ
สามร้อยกับห้าสิบผ่านไป
เบามากๆนะครับ
คอยโยกคอยหมุน เมื่อแต่ตาตาไปอยู่ข้างหลังนี่
ครับเบามากๆนะครับ ครับสวยงามมากๆนะครับ จะกระทบปลายไม่สูงแล้วนะครับ
ส่วนตัวใน ปากขาว ตึง สี่ร้อยพอดี
ที่ลอยพอดีนะครับพี่น้องครับ
อเฉลิมพลบวกเจเนา